โย what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Rainbow Six Mobile กันอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะหลังจากที่เอ่อมีการอัปเดตนิดหน่อยนะครับเรื่อง ping กับ lag นะฮะท่านผู้ชมนะ มันก็ยังมีบ้างนะครับ แต่ว่ามีน้อยลงนะฮะท่านผู้ชมนะใน patch นี้นะครับเออยังไงก็อ่าอย่าลืมไปอัปเดต patch กันด้วยนะจ๊ะคนดูนะโคตรโหดโคตรตรึงอันนี้พี่ก็อัปเดต patch มาแล้วแล้วก็ bug น้อยลงกว่าเดิมนะครับ คนดูนะ โคตรโหดโคตรตรึง เฮ้ย มีคนวาง มีคนวางมิว เอาว่ะ เอาว่ะ ไป let's go let's go let's go move out man เอาว่ะ เอาว่ะโคตรโหดโคตรตรึงโคตรโหดโคตรตรึง ไปดิ คนดู รออะไรล่ะ มันอยู่ฝั่งนู้น มึงจะไปไหน <laughs> เอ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 เฮ้ย เสียงอะไร โคตรโหดโคตรตรึง เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะครับ คนดูนะ เฮ้ย มันมีทางลงใต้ดิน เห็นไหมเห็นไหมมันก็ยังมี lag อยู่นะครับ แต่มีน้อยลงนะฮะท่านผู้ชมนะ มันไม่ได้แบบเยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับ อืม มีแต่น้อยลงนะครับ ต้องพูดอย่างนี้ ไปว่ะไปว่ะ เฮ้ย Tag is forgot เดี๋ยวแป๊บนึงผมยิงระเบิดเข้าไปก่อน อุ้ยมันมันไอ้นี่นี่ว่าคนดู ไปเข้าไปเลยเพื่อน เข้าไปเลย วันหนึ่ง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 ผมดูผมหาก่อน เอาว่ะแตกหนึ่งแตกหนึ่ง สวยสวยมุมนี้มุมนี้ผมเห็น ยิงระเบิดก่อน เฮ้ย โอ้โห ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยโอ้ฝั่งซ้ายมา What the fuck เพื่อนมันวางแผนแล้วคนดู เมื่อกี้นี้เราประมาทนะฮะคนดูนะ เออนั่นไงนั่นไงโอ้เรียบร้อย เฮ้ยสวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่โอ้โห เฮ้ยทีมเราเป็นทีมเราเป็นเฮ้ยปิงน้อยลงคนดูปิงน้อยลงอันนี้พูดตรงๆนะครับปิงน้อยลงนะครับ อืม เอาว่ะเอาว่ะ รอบรอบตอนนี้รอบรอบรอบต่อไปเราเป็น ป้องกันเนาะคนดูเนาะเดี๋ยวผมจะเอา อ่าแคปขั้นมานะครับเก็บการมา หน่วยวางระเบิดนะครับ โกโดดโกตรึงโกโดดเออมันถึงจะสนุกนะคนดูนะถ้ามันปิงน้อยๆมันโอเคเลยนะครับสำหรับผมนี่มัน มันเล่นสนุกขึ้นเนี่ยคนดู เอาว่าเอาว่าโคตรึงพรีโคตรึง ก่อนตรีนิว มาเลยครับพรีพรี รอรอรอ รอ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 อย่างผมนั้นข้าจะทนไว้ตุ๊ตึงตุ๊ตึงตึงตุ๊ตึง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  โกโดดโกตรึง ไปลุย ตอนนี้ผมต้องไปวางระเบิดไว้ตรงประตูก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะปุ๊บ โอเค วางหนึ่งจุด ที่ไว้ปล่อย วางอีกหนึ่งจุด อันนี้ระเบิดตรงประตูนะครับเวลาคนมันเดินมาโดนมันก็จะระเบิดนะบึ้มบึ้มคลือคลือนะ มันมีแพนติ้งกี่ห้องเนี่ยสองห้องใช่ไหมโอเค โกโดดโกตรึงวางระเบิดไว้ทุกห้อง เออเหมือนได้ยินเสียง เหมือนได้ยินเสียงไอ้นี่เลยว่ะ โดรนอ่ะโดรนใครวะ ปั๊บวาง วางให้หมด
Device prime. Keep an eye on door.
สวยผมมานอนห้องนี้เลย เอาว่ะเอาว่ะ อ้าวไอโดนวีน มาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว มุมนี้เลยคนดู ล่วงล่วงล่วง เฮ้ยแม่งเอ้ย เบิร์ระเบิดคนดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะตายมันจะตายอยู่แม่งเอ้ยไม่ตาย เจ็บอยู่เจ็บอยู่คนดู เอาว่ะเอาว่ะ ไม่เป็นไรครับยังมีระเบิดผมเหลืออยู่ถ้ามันเดินแบบไม่ได้ไม่ได้ดูเท่าไหร่ก็โดนบึ้มนั่นไงมาแล้วนะฝั่งซ้ายโอเคยิง โอ้โหเรียบร้อย โดนแล้วโดนระเบิดผม เอาเอาเอา พรีเฮ้ยซ้ำเลย ขวาขวา แม่งเฮ้ย <laughs> เฮ้ยเว้ยนี่มันโหดมันโหดคนมันเล่นเป็นไฮบานะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนพวก ทีมเรายังตรึงอยู่นะครับยังได้อยู่ยังได้อยู่ไม่ต้องห่วง ยังมีคนเลือกแอชไปแล้วว่ะ เอาสลีดแล้วกัน โกโดดโกตรึง เออปิงน้อยลงคนดูนะพอปิงน้อยลงแม่งสนุกชิบหายบอกเลย เล่นได้ดีขึ้นนะครับเล่นได้ดีขึ้น มาว่ามาว่า continue อันนี้พี่เล่นบนมือถือ Lenovo Legion Duel สองนะคนดูนะนี่ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูเป็น gaming phone นะครับมีพัดลมในตัวนะครับเล่นได้เรื่อยๆชิวๆเย็นๆโคตรโหดโคตรตรึงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปเอาโดรนไปหาครับ อยู่ในกันหมดนะจ๊ะ โหดโหด ต้องฟังเสียงก่อนนะครับมันอยู่ไหน มีแต่คนหาชั้น โอ้นั่นไงอยู่ชั้นบนเลย มีคนวางนะครับวางโดรนไว้กันไว้อยู่นะครับอยู่ชั้นบนชั้นบน สวยสวย โดรนผมไปแล้วคนดู เรียบร้อย <laughs> โดนมาดักสัญญาณ มันจะมีตัวมิวนะตัวมิวเป็นตัวดักสัญญาณนะครับดักสัญญาณโดรนนะ ไป เฮ้ย จะโดนใครวะ ใครส่งโดรนลงมาวะ มาขึ้นฝั่งนู้นดีกว่า โคตรโหดโคตรตรึง เดี๋ยวผมดูหาดูกล้องก่อนไม่รู้กล้องมีกี่จุดมันตรงนี้ นี่เลยชัดเลยตรงนี้ ปั๊บ ตัวหนึ่ง โคตรโหดโคตรตรึง จ๊อบเหม่ง รอรอคนดู เอาว่ะ ลวงสอง โหดโหด เอาไปเลยเฮ้ย มันอยู่ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้ สวย โคตรโหดโคตรตรึง <laughs> เป็นไงล่ะเจอพี่เหลี่ยมจัดเลย มันไม่ระวังนะครับ เอาจริงๆอ่ะฝั่งฝั่งป้องกันเนี่ยมันมันเล่นมันเล่นค่อนข้างยากนะคนดูผมพูดตรงๆ เพราะมันต้องคอยกู้ระเบิดด้วยแล้วก็คอยแบบ เอ่อระวังด้วยมันมันมีหลายทิศแต่คนดูนะ ถ้าเล่นทีมบุกมันจะแบบมีโอกาสแบบเล่นได้ดีกว่านะครับนี่เว้ยพี่โค้ก เอ็ม วี พี ว่ะคนดูโคตรึงหกตายหนึ่งครับ เอาเอาเอาตึงเปรี้ยเลยนะ โอ้ปิงน้อยลงอ่ะโอเคมากเลยนะคนดูผมเล่นสนุกขึ้นว่ะเออใช้ได้ใช้ได้ เอาว่าเอาว่า play again ต่อครับ โหดโหดตรึงตรึงตึงตรึงโหดโหด ไปลุย รอนะครับตอนนี้ search match ก่อน อ่า มาแล้วว่ามาแล้วว่า เอาดีตัวไหนดีคนดู เอ่อผมจะเล่นแอชเหมือนเดิมแล้วกันนะ โอเคเลือกตัวนี้เลยฮะ ชีตมาว่ามาว่าพรีโคโคตรึงอ่ะ พร้อมจะลงกันมานานแล้วอะฮาโย ไปดีไปดี เลือกเลยครับแบบนี้ไป let's go let's go in เฮ้บัว รอครับรอตอนนี้ มายังมายัง มาแล้วว่าคนดูโคตรตรึงแต่ปิงน้อยลงอะผมชอบมากเลยนะ คนดูแบบพอมันปิงน้อยลงมันโอเคอะเวลาเราเล่นนะฮะมันเล่นง่ายนะครับ ไปเลยเพื่อน โอ้ มันอยู่ด้านบนใช่ไหม หาก่อนนะช่วงนี้นั่นไงเจอแล้วโอ้โห เยอะเลย อยู่ด้านบนนะครับ แม่งกูมาตรงไหนวะเนี่ย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย งงไปหมดแล้ว
Ten seconds remaining.
ในทางขึ้นแล้ว นี่นี่ทางขึ้นอยู่นี่ โอเค
Let's move, team. We've got some bombs to defuse.
เอากล้องเราต่อนะครับ
We found one of the bombs.
เฮ้ยยังเป็นกล้องแตก <laughs> กล้องแตกเลยอะบอมเราอยู่กับเรานี่ว่าเนี่ย เวียนละ เข้าด้านล่างใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปเข้ามุมนี้ดีกว่านะ โอเคโอ้ห้องนี้หาทางเข้าไม่ได้เลย มุมไหนมุมนี้ใช่ไหม เฮ้ยหรือว่าเราขึ้นด้านบนได้วะคนดูเดี๋ยวผมขึ้นด้านบนเอาแล้วกันนะ สวย โรยเข้าไปครับ ล่วงล่วง ยัดเลยครับ เฮ้ยโดน destroy
Watch for the blast. Stun grenade out.
โอเคสวยสวยสวยตายตาย มันมีมันมีตัวหนึ่งโดนผมยิงแต่มันไม่ตายคนดู จังหวะอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวยสวยสวย โอ้โคตรเดือดตอนนี้คนดู ขวาขวา อย่างเอ้ยมันมีตัวนี้อยู่ข้างใน เฮ้ย อืมดีนะได้พอดี เมื่อกี้นี่มัวแต่เปลี่ยนปืนอยู่คนดูโทษโทษ <laughs> โกโดดโกตรึงโอ้ยอย่างเงี้ยไม่ปิงอ่ะโคตรนัวผมโคตรชอบอ่ะคนดูมันเล่นง่ายนะครับ อันนี้ผมใช้มือเล่นนะตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ไม่ไม่ได้ใช้เมาส์คีย์บอร์ดนะครับ หลายคนบอกว่าเอ้ยพี่ผมอยากดูแบบพี่เล่น พี่เล่นเมาส์คีย์บอร์ดหน่อยอะไรเงี้ย เฮ้ยไม่ใช่เล่นเล่นเล่นมือหน่อยอะไรเงี้ยนะครับก็เลยจัดให้นะครับจัดให้ ไม่เคยคัดจัดให้ตลอด เอาลุกมานะครับตัวนี้ เฮ้บอยมาดิครับน้อง โครูดโคตรึง มาลุย เอาว่ะเอาว่ะ รอเลยครับตอนนี้ Let's go อย่างแรกที่ผมจะทำคือวางเกาะก่อนเลย โอเคเก็บเกาะครับ ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมปิด reinforce ก่อน แต่การปิด reinforce แต่ละครั้งมันจะได้ในส่วนของแต้มด้วยนะคุณดูนะพอยขึ้นมานะครับ เนี่ยไม่มีไม่มีตัวมิวมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ไม่มีใครเอามิวมาเล่นนะครับ แม่งแม่ง spot ผมแล้วตอนนี้ มันหามันมันมัน mark ตัวผมแล้ว เดี๋ยวผมดูก่อนโดนอยู่ตรงไหนบ้าง โอเคน่าจะเอ้ยหมดแล้วนี่ว่า reinforce มุมนี้เลยครับ มา อุ้ยอุ้ยเฮียลั่นลั่นลั่นโทษโทษโทษ ลั่นลั่นลั่น เอาว่ะเอาว่ะ มาละ สวยสวยเพื่อน เข้ามาดึงเข้ามาดึง ดึงหน่อยดึงหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีปิงนิดหน่อยคนดู มุมผมมันยิงไม่ได้นะครับ สวยสวยสวย เพื่อเราโยนควันไปแล้วแต่ดีที่จริงข้างบนมันถล่มได้นะ ฝั่งนี้มันก็บุกได้มันไม่ได้บุกนะครับ ใจเย็นเพื่อนโอ้ยเหี้ยแม่งบังกูมิดเลย เดี๋ยว <laughs> บังมิดเลยว่ะ จริงๆเราดูกล้องได้นะแต่ผมผมยังไม่ดูนะครับ ผมไม่ถนัดเลย เดี๋ยวมันจะบุกลงด้านบนเนี่ยแหละ นั่นไงนั่นไงนั่นไงมาละมาละ ล่วงล่วง
Reloading. One minute remaining. Keep it tight, people.
โดนยิงหัวเข้าไปเมื่อกี้นี้แตก นั่นนั่นนั่น มุมไหนวะมุมนี้เจาะอีกแก ล่วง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  สวยสวยสวยตรงนี้ โคตรตึงโคตรตึง <laughs> เอาว่าผมเก็บไปเยอะอยู่คนดู เย้บอยโคตรโหดโคตรโหดมาดูสกอร์กันนะครับว่าพรีโคกนะครับสกอร์เท่าไหร่นะฮะ ยิงคมอยู่เหมือนกันนะบอกก่อนโคตรตึงนี่ลุกนะครับยืนอยู่นำหน้าเขาเลย ผมว่าอย่างต่ำสี่ kill นี่ เอ็ม วี พี ซะด้วยโคตรตึง อย่างต่ำสี่ kill เอ้าโอ้โอเคสาม kill <laughs> หน้าแตกไปหน่อยโอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของ Rainbow Six Mobile นะคนดูนะเอ่อเขาแก้นะครับในส่วนของ ping แล้วก็ lag แล้วนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้นะครับใครที่อยากจะเข้าไปสัมผัสนะครับว่าเอ้ยมัน ping มันหาย ping หาย lag ยังก็ไปดูกันได้นะครับอืมท่านผู้ชมนะไปลองเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะลงแบบไฟล์ เอ พี เค เอานะครับใครที่เล่นบน Android นะส่วน iOS นะครับสิทธิ์เต็มแล้วนะครับยังเข้าทดสอบไม่ได้นะท่านผู้ชมนะก็ยังไงก็ไปลองเล่นกันดูได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โคตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย